มีคนลงกับเรา ปืนยัง
มีคนมีคนมีคน
มีคน นัดเดียวนัดเดียว ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าจะ
เดียว
ขอม่วงหุ่นยนต์
เกือบตายหุ่นยนต์นัดเดียว ไอ้หุ่นยนต์ทำไมมีสองคนวะ
พี่ก็จะตาย
เดี๋ยวพี่เดียวเราแยกกันละ
หุ่นยนต์จะตายแล้วไม่ไปข้างล่าง ใช่อยู่นะ หู80หมอ
อันนึงนะ
ไม่พี่ไม่ไรหรอก โอ้ยมันเปลี่ยนตัว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ในตึกนู้นน่ะเจ็บทุกตัวเลย
อ๋อ101
อ่ะเป็น skill แมวเลย
เหี้ยมันยืนนิ่ง
งงอยู่จะทำอะไรดี
ไม่งงหรอกมันมอบอะแบบเออเอาเถอะอะไรเงี้ย
ปล่อยเมาส์อ่ะ
เออ เอานอกก่อน คนบินขึ้น
เนาะ แล้วนี่ไข่อ่ะ
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
มีคนอยู่ตรงนี้ครับด้านหลังไอ้นี่
ตายแล้วด้านหลังอะเหลือตรงนู้นเพื่อน
ตัวนึงตัวนึง อ้าวไอ้ที่นี่ไม่เห็นมีปืนเลยตัวเปล่า
เพิ่งเกิด
โอ้ว่า
บนข้างบน
เฮ้ยเอ้ย
ซ้ายมาซ้ายมา
เอ้ยยิงกูทำไมข้างบน
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาด้วย
มาจากคุมไปฮะ
เฮ้ยมันซิปขึ้นไปแล้ว
โอ้ปืนถังยังไม่โดน ไอ้เหี้ยข้างบนเดี๋ยว ยิงไม่พักเลยตรงนี้
ตามไปพี่บินตามไป ไม่ต้องหรอก ไม่ไปไกลละ
เอาไอ้ที่เนี่ยเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ย อยู่ตัวเดียวได้มั้งเดี๋ยวลองบินโฉบเช็คก่อน
บินไปด้วยหลังมาแล้วหลังโดดมาเออตัวเดียวตัวเดียวข้างหลังตัวเดียวพี่เดียว เอาหลังเอาหลังมันเก็บเพื่อนมันเก็บเพื่อน
ไม่ใช่ว่าพี่ต้องปั๊มว่ะหายแล้ว
ปั๊มนี่ปั๊มนี่
พี่ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย กระสุนเหลือ2แม็กแม็ก
นี่ไงอยู่คนเดียวเหรอฮะ มีคนคว้างอติ
เจ็บมากเจ็บมาก
มีคนคว้างอติ
เดี๋ยวคุณจะไปช่วยใครเลยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งบนบ้านบ้านกลางน็อกหนึ่ง
กะโลวิ่งไปแล้ว ไหนวะพี่
บ้านกลางน็อกหนึ่งมีสองตัวอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเลย
มีคนชุบอีกแล้วมีคนชุบอีกแล้ว คนชุบอีกแล้ว
อยู่บนสุด
พี่จะปั๊มกันดิพี่เข้าไปงั้นก็ตายดิ
อยู่บนบ้านนะมันชุบแล้ว
ไปพร้อมกัน
มาเลยครับเลยพี่เป็นรอน มันก็ไม่กล้าออกเลย
มันไม่มีของกันไปดิพร้อมยังอ่ะ
ไป
โรบ้ากับฟิว
ดอก
ข้างล่างข้างล่างมา
โอ้เฮียปืนพายไม่โดนเลย เดี๋ยวได้กระสุนเลย
หมดเหมือนกัน
26เข้าเลือด แล้วผมชาร์จเลยครับ
เดี๋ยวพี่ไปนึง ขวามีตัวนึง
โอ้
บอกแล้วว่าขวามีตัวนึง
เออเพื่อนตัวนึงเพื่อนหลุดนั้นเพื่อนหลุด
เย้มันหลุดแล้วตอนนี้ล่ะ
เออมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอ้แล้วเพื่อนมันเกาะจังวะไอ้เหี้ย
คุณมาเกี้ยง แตก มาเอ้าไอ้เหี้ยผมมาคนเดียวเนี่ย หายละ หายละกู
ว้าย มาสับมาสับมา
อยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ โอเค
บนเยอะบนเยอะ
เอาดูกดแตกนะลง ไม่ลงตายนะไม่ลงตายนะน็อกหนึ่ง
ใจเย็นพี่
ในบ้านน็อกหนึ่ง อยู่ประตูเนี้ยมีระเบิดไหม
Making contact with enemy. The map says not all of us are inside the next ring.
โอ้กูยิงไม่ตายแล้วด็อกกี้โฮเต้แฟมิลี่ เจ็บจนเจ็บมาก
Broke that enemy shield. Giving my shields a recharge.
อยู่นี่
Under fire. Firing. 1 minute. Ring's not far.
เอ้ย
เบื่ออาสามายิงไม่ค่อยตายปืน
ปืนมันเบา R3 อ่ะ
หนูเมื่อกี้รูดใช่ไหมไอออกเทนอะ
ต้องโดนทุกเม็ดต้องโดนทุกเม็ดอ่ะ
รูดจนแบบ <laughs>
ถ้ากอแดงอ่ะต้องโดนทุกเม็ด
You are the Apex Champions.
พลาดได้แค่2-3 เม็ดอ่ะไม่งั้นไม่ตาย